สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ พบกับรายการ Power On
Power on
ขณะนี้เวลา
ณ นี้เวลา
สองนาฬิกาสิบเอ็ดนาที
บ้าไปแล้ว ยังจะถ่ายวิดีโอกันอีก
นั่นน่ะสิ
นะครับ Samsung Samsung
ซัมแซม
Samsung
ซัมแซม
แบรนด์นี้เขาแปลว่าอะไรรู้ป่ะครับ
แปลว่าอะไรครับ
แปลว่าสามดาว
หืม
อ่ะจริงๆ
จริงเปล่าอ่ะ
แซมแปลว่าสามของทางเกาหลีนะครับสามแปลว่าดาวนะครับก็เป็น้สามดาว
โอ อืม
นะครับ ก็เหมือนบ้านเราเงี้ยก็จะมีห้าดาวใช่ไหม
ใช่
ไก่ย่าง
เฮ้ยโรงแรมห้าดาว
อ๋อเหรอไก่ย่างไก่ทอดอะไร
เออ
อ๋อ
มีไก่ทอดห้าดาวด้วยเหรอวะเอ้ยมีนี่หว่าอู้เออ
มีไม่รู้เหรอข้าวมันไก่ห้าดาวมีเลย นะโอเคตอนนี้พูดถึงซัม Samsung นะครับ ก็จะเป็น Samsung Galaxy รุ่นที่ต่ำหมื่นและ
ต่ำหมื่น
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 เป็นทางเลือก
ตึ๊ดตึ๊ด
สุดท้ายหรือเปล่านะครับ เออนะครับ ด้วยราคาที่เออต่ำกว่าหมื่นพอสมควรนะครับ แล้วก็สเปคเป็นไงคุณ ไหนลองไล่มาสิ
สเปคก็ต่ำหมื่นนะ
พูดมาดิ
เป็น Dual Core ครับ
เออ เป็น ซี พี ยู Dual Core หนึ่งจุดสอง กิกะเฮิรตซ์
ใช่
นะ แล้วก็
โชว์ก่อนเลยว่ามันคือรุ่นอะไร
Galaxy Core
อืม
อ่า Galaxy Core นะครับ ตัวนี้หน้าจอขนาด สี่จุดสาม นิ้ว ความละเอียด วาย วี จี เอ นะครับผมหน้าจอเป็นที
สี่ร้อยแปดสิบคูณแปดร้อย
เอฟที อ่ะฮะ ง่วงมาก
ง่วง Density ประมาณ
ฮะ
Density หน้าจอ
Density หน้าจอ สองร้อยสิบเจ็ด ดี พี ไอ นะครับ
อืม
หน่วยความจำภายใน แปด กิก แรม หนึ่งกิก
ครับ
เพิ่ม Micro เอส ดี card ได้สูงสุด
สูงสุดหกสิบสี่กิกะไบต์
หกสิบสี่ ซึ่งถือว่า
เยอะนะ
เยอะแล้วก็สำหรับรุ่นราคาต่ำหมื่นแล้วหน่วยความจำแบบนี้ก็มาตรฐานไม่ได้แย่ไม่ได้ดีก็ปกติ
อืม อืมฮึ
นะครับ บางอยู่ที่ เก้า มิล
เก้ามิล
เก้ามิลก็ถือว่า
น้ำหนักก็กำลังดีหนึ่งร้อยยี่สิบสี่กรัม
อ่าครับ แล้วก็
ถือถนัด
เรื่องของ สามจี
สามจี
แยก
แยก
คือมันจะมีเครื่อง แปดร้อยห้าสิบ สองพันหนึ่ง กับเครื่อง เก้าร้อยสองพันหนึ่ง
เก้าร้อยสองพันหนึ่งตามสไตล์
นะครับ ดังนั้นผู้ที่ใช้เครือข่ายต่างๆ ช่วยกรุณาดูด้วยก่อนซื้อนะครับ
ครับ
อย่าหาว่าผมไม่เดี๋ยวผมไม่เตือนอะไรอย่างนี้นะครับ
ถ้าซื้อมาแล้วมันใช้ไม่ได้ก็ย้ายไป สองพันหนึ่ง
อืม
ง่ายดิ
อื ทำงานย้ายง่ายๆ
มาสองซิมด้วยนะครับ
นะครับ ตัวนี้เออลืมไปสองซิมใช่ไหม
ใช่
อ่า สามจี ทั้งคู่ไหม
สาม สอง สามจี ทั้งคู่สิ
สามจี ทั้งคู่เป็น Dual Standby ด้วย Dual Always On ของเขา
อืม ถูกต้อง Always On ตามสไตล์ Samsung
Samsung ซึ่งซึ่งเป็นเจ้าเดียวที่เขาสามารถทำ Always On คือหมายความว่าเขามีเอ่อจดสิทธิบัตรเอาไว้
อืม
แล้วก็คือมีคนโทรเข้ามาสายนึงอีกสายนึงโทรเข้ามาปุ๊บมันจะโอนเข้ามาปุ๊บ
เสียค่าโอนบานขี้เลย
อ่า สรุปมันดีไม่ดีวะ
เอ้ย ดีดิ
เออ
เออ
เออนะ กล้อง
กล้องห้าล้าน
ห้าล้านพิกเซลนะครับมี
auto focus แอล อี ดี แฟลชครบ
อ่าแต่กล้องวิดีโอกักไว้
มีเฟซ กักไว้เท่าไหร่
หาความละเอียดสูงสุด สี่ร้อยแปดสิบ พี
เย้
กักไว้ทำไม
เออ
แทนที่จะสูงสุดน่าจะ เจ็ดสองศูนย์ พี ได้แต่จริง
เออ จริงๆน่าจะได้อยู่นะ
เออ มันน่าจะได้แต่ว่าเออเหลือสี่ร้อยแปดสิบก็ก็สไตล์จอมกักซัมซุงอยู่แล้วอ่ะ
อืม ติดกล้องหน้ามาให้หน่อยวีจี
กล้องหน้าก็มี
เออืมกล้องหน้า
เอ่อวีจีเอ
วี จีเอ
นะครับ อืม Android สี่จุดหนึ่งจุดสอง ตัวนี้
Jelly Bean
โอ้ แล้วขนาดต่างๆ คุณจับแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ วัสดุ
วัสดุก็ตามสไตล์ Samsung จับแล้วก็โอเคนะ ถือว่าถนัดมือไฟมันกำลังได้เลย
โอเค ก็ก็วัสดุต่างๆก็ไม่ต่างจาก เอส สี่ อะครับ
ครับ
เหมือนกันเลยครับ ก็ราคาถูกเหมือนกันลูกชีพ
feel เดียวกันเลยครับ
อ่า ดังนั้นเนี่ยคนที่ซื้อ เอส สี่ ไปจงภูมิใจครับ ว่าวัสดุอันเดียวกับราคาต่ำหมื่น
<laughs> เอ๊ะ เอ๊ะ จงภูมิใจ
<laughs> ภูมิใจครับว่าวัสดุเหมือนกับราคาต่ำหมื่นเลย
อืม ตามนั้น ว่าแต่มันมาขายสีเดียว
มีสองสีครับมีขาวกับน้ำเงิน
สองสีเหรอมีสีขาวด้วย
ขาวกับน้ำเงิน
เอ๊ะทำผมไม่ไม่เคยเห็นสีขาวเลย
อ่า นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่
อืม
หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิแอมป์
อืม
นะ ถอดแกะเปลี่ยนได้ตามสไตล์พี่
ใช
พี่พี่ซุงนะครับ
่ ซัมซุง
ดัง อย่างที่ผมบอกวัสดุ มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ Samsung ต้อง ต้องพัฒนาต่อไปต่อไป
ต้องพัฒนาหน่อย
แต่ว่าระดับนี้ก็คือในราคาต่ำแบบเนี้ยเหมาะสมแล้ว
เหมาะสมละ
กับวัสดุแบบนี้ แต่ว่าอย่างที่บอกครับ คนซื้อรุ่นที่ราคาสูงกว่านี้ก็ควรจะมีวัสดุที่มันดูต่างแตกต่างจากรุ่นนี้
แต่ผมเห็นใครๆซื้อไปก็ต้องมีเคสใส่กันทั้งนั้นน่ะ อุ๊ย
อันนั้น อันนั้น อันนั้นก็
อันนั้น
อันนั้นก็เป็น เอ่อ ออปชั่นนะครับ ก็ ก็แล้วแต่คน
option โอเค
โอเค แล้วตัวนี้ ฟีเจอร์ด้านในมันมีอะไรบ้าง
Samsung Samsung สไตล์
Samsung
ตัวนี้จะค่อนข้างจะน้อยหน่อย
Y นะครับ ก็ไหนไหนมีอะไรเล่นบ้างวะ
ก็ลองดูสิ
ปึ๊บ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 ไหนมีนี่
อ่า
นี่ Smart Alert ใช่ไหม
น่ะ เปิดทำไม
Smart Alert ความลงเพื่อปิดเสียงอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าไม่มีพวก
อืม
เอ็น เอฟ ซี เอส ดี ไม่มี Smart Stay ไม่มี Air View ไม่มี อะไรอีกอะ
จบเลย แต่ว่า
ก็ ก็ก็
S Voice ก็ยังมีใช่ไหม
มี S Voice ด้วยเหรอ
เห็นไหมเห็นแวบๆมัน
โอ้ยไหนวะ
S อะไรวะ S Memo มั่วจริงๆเลย
ไอ้นุ๊ก ด่าตัวเองได้ด้วยเว้ยเออนะก็มั่วนุเออแล้วก็ส่วนของอะไรอ่ะอ๋อมีมี S Voice โอ้
เดี๋ยวเขาหาว่าผมมั่วนะครับ
แล้วคุณใช้ไหม
ไม่ใช้
อืม
มีไว้ประดับบารมี
ประดับบารมีวะโธ่นะผมเอ๊ะผมเห็นล่ะโอ้ดีไซน์มันเหมือน เอส สี่ เลยฮะพวกวางกล้องต่างๆคล้ายๆกันเอ้ยไม่ใช่เหมือน
อืม อืม
เอส สาม เอส สามพูดผิด
อืม
เอส สี่ จะเป็นกล้องแบบนี้แบบเดียวกับเมกาใช่ไหม
เหมือน เอส สาม ที่ตอนนี้ราคากำลังสวยนะ
สวยสวย
สวยมากๆเลย
สวยสวยหรือสวยครับคุณ
สวยมากๆ
สวยหรือสวย
ไม่รู้
อ่าดังนั้นเนี่ยก็ผมมองว่าราคาค่อนข้างผมว่าแพงเลยถูกไป
ผมว่า
มันก็เหมาะ
มันมันมันถือว่าได้แต่
มันมันมันควรจะถูกกว่านี้นะแต่ว่าผมมองว่าถ้าเป็น
ใช่
Samsung เนี่ยราคานี้ก็ไม่น่ามีปัญหา
อืม ขายแบรนด์ได้อยู่
อ่า แล้วเพราะแบรนด์เขาได้อยู่แล้วเรื่องของคือ Samsung มันตั้งราคาประมาณนี้แหละถูกแล้วแต่ว่าที่จริงถ้าต่ำกว่านี้ได้เนี่ยก็จะดีเพราะว่าคู่แข่งตรงนี้มันเริ่มเยอะแหละจะมีแบรนด์อื่นเข้ามาต่อคู่ต่อคู่ต่อสู้มันจะเยอะ
ใช่ อืม
อ่านะครับก็เราเลยมาพูดถึงคู่แข่งกันแล้วกันอันนี้ด้วยราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาท เจ็ดพันเก้าร้อย
ใช่
นะครับอันนี้
ลูกเล่นก็ตามราคา
ลูกเล่นตามราคาคือไม่ค่อยมีอะไร
ใช่ไม่มีของเด็ดๆให้เล่นเท่าไหร่
นะครับก็รูปแบบ interface Samsung เฉยๆนอกนั้นลูกเล่นไม่ค่อยมี
ใช่แล้ว
คู่แข่ง เจ็ดพันเก้าร้อย ตอนนั้นมีอะไรบ้าง
โหเจ็ดพันเก้า
Oppo Find Cover ตัวนี้ Quad Core
จะไปสู้เขายังไงล่ะทีนี้
มีอะไรกะ Lenovo เอ เจ็ดศูนย์หก ตัวนั้น ห้าพันเก้าร้อย เลย
เอ เจ็ดศูนย์หกหรอ
เออตอนนี้ Quad Core เหมือนกันด้วยอ่ะหน้าจอใหญ่กว่านี้ด้วยความละเอียดดีกว่านี้ด้วย
อืม มีรุ่นไหนอีก
อ่ามีอะไรอีกอะ
แอล จี มีไหม
แอล จี ที่ แอล จี มีเยอะนะแถวเนี้ยมี
Sony อ่ะ
Sony ก็มี Xperia E
E
แล้วก็มีตัว
E Dual E Dual
Xperia J เอ่อ E Dual ด้วยมี Xperia J ด้วยนะครับ แอล จี ก็มี Optimus L เจ็ดสองแอล
แอล เจ็ดสอง
ห้าสอง อะไรพวกเนี้ยก็จะมามา
เออ
tier เดียวกันกับพวกนี้แต่ถามว่าตัวนี้ดูดีกว่า แอล จี Optimus ไหมก็ก็ดูดีกว่า
ดีนะ
เออแต่ถ้าถ้าไปเทียบกับพวก
ดีกว่านะ
Lenovo Oppo โซเออ Sony อาจจะไม่อาจจะอันนี้ดูอาจจะดูดีกว่า Sony นะ Lenovo Oppo ว่าบอคอแตกมา มันก็ก็เหนื่อยก็เหนื่อยแต่เนื่องด้วยด้วยแบรนด์เนี่ยก็ก็สู้ได้อยู่นะครับอ่าดังนั้นเนี่ยอ่ะมันเหมาะกับใครคุณมองว่าเหมาะใครครับ
ก็เหงาเหมือนกัน อืม ใช่ ผมว่ามันเหมาะกับคุณนะ
ผมเออ เหมาะเหมาะตรงไหนครับ
คุณดูวัยรุ่นไง
อ๋อดูวัยรุ่น
คุณยังดูวัยรุ่นอยู่น่าใช้งาน
อ๋อ
ซื้อไว้เป็นเครื่องที่สี่เครื่องที่ห้าเล่นๆ ให้เด็กใช้
อืม
อืม
คือต้องบอก Galaxy Core ด้วยราคาเนี้ย มันกลายเป็นว่ามันไปเจาะกลุ่มพวก นักศึกษาที่ วัยเริ่มต้นที่จะมีสมาร์ทโฟนหรือว่าเป็นคือคนที่มาจาก feature phone มากกว่า
อืม
นะครับแล้วต้องการแบบว่าฟีเจอร์ต่างๆสองซิม Dual Core แล้วก็เป็น Samsung
ก็ไม่ได้ขี้เหร่
ไม่ได้ขี้เหร่ครับ
ใช้งานได้ดีเหมือนกัน
ดูดี
ใช่
ใช้แล้วดูดีอะเหมือนกับใช้พวก Samsung รุ่นท็อปๆเลยแต่ว่าคือวัสดุคล้ายๆกันแล้วทุกอย่างวันวางต่างๆคล้ายๆกัน
อืม
เอ่อ มองว่ายังไงดีอะคือคนที่ กำลังหาสมาร์ทโฟนคือเปลี่ยนจาก feature phone มาใช้สมาร์ทโฟนนะครับแล้วก็เรื่องของเอ่อแบรนด์มองเรื่องแบรนด์ Samsung นะครับแล้วก็มี ในราคาที่คุ้มค่า เจ็ดพันเก้าร้อย
ใช่
นะครับแต่ถามว่าคุ้มค่าไหมถ้าเทียบคู่แข่ง ก็บอกยากเพราะว่าต้องแบรนด์แบรนด์ตัวนำและ Samsung แต่ถ้าใครสนใจ
ถ้า
Samsung ก็โอเค
อืม
เนาะ
ใช่ ถ้าในราคาเดียวกันนะ
ครับ อืม Samsung มาดูภาษีดีกว่าเนาะ
ใช่
แล้วก็อ่ะ ไปจบแค่นี้ดีกว่าสำหรับที่เกาหลีเราเกาหลีเยอะแล้วเกาหลีแม่งโคตรเยอะเลยว่ะ
เกาหลีเยอะมากเลย อยากกินกิมจิแล้วเนี่ย
เออ อยากจะไปนอนแล้วนะตอนนี้เวลายี่เอ้ยสองนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที
ยี่สิบเอ็ดนาที
นะครับเราใช้เวลาสิบนาที
สิบนาทีในการสาธยาย
โอเค ครับแล้วก็ต้องลาเหอะเพราะว่า
เออ
ง่วงมากแล้ว
คิดถึงหมอน
นะครับคิดถึงหมอนยังคิดถึงไข่ลวกด้วยโอเคนะครับผม
โอเค โอเคครับ สวัสดีครั
สวัสดีครั บเดี๋ยวเราจะบินไปที่ไหนต่อสิงคโปร์ใช่ไหม
บ อืม ไม่เอา จะบินไปเพชรบุรี กลับห้องนอนแหม
landing ที่ไหนครับ
landing แถวๆนั้นคลองตัน
อ๋อคลองตัน
อื ม
แคทเธอรีน
เอ้ยไม่ใช่ ผมไม่เคยไป
อ๋อไม่ใช่
โอเค
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไออ่ะอ่างอย่างเดียวเลยนะคุณ คัดคัดคัด